<laughs> กัดเตกเลย
แล้วคือเจ๊ไหม
ไอหัดอ่านเลย สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้สวัสดีนะคะ บรรยากาศยาม น่าจะบ่ายแล้วนะคะตอนนี้
3 โมงแล้วครับ
3 โมงบ่าย 3 โมงก็โครงการของเราก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะโอ้
ได้ไปแล้วฝั่งหนึ่งครับ
ฝั่งหนึ่งก็มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็ใกล้ละ
อุปกรณ์ไม่พอครับ
ฮะอุปกรณ์ไม่พอ ยังขาดอุปกรณ์อีกใช่ไหม เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนาะช้างน่าจะได้มายืนตรงร่มนี้พอดีนะคะพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะคะ พรุ่งนี้คิดว่าเสร็จแน่นอน
ไม่แน่ครับไม่แน่
เสร็จแน่นอนถ้าฝนไม่ตก <laughs> เพราะว่าเนาะนี่ถ้าไม่ติดพายุตั้งแต่รอบแรกนู่นเนาะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ เพิ่นว่าติดพายุเยอะเหลือเกิน นะก็สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะตอนนี้รู้สึกว่าวันนี้เงียบมากเลย กว่าผู้ชมจะเข้า
ธรรมดาครับ
นะเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้หมูเรา นั่งรอแล้วนะครับเมื่อกี้ได้อะไรมาครับไหนมาทักทายก่อน
สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับในช่องหลายแคทสักวันหนึ่งครับ
อ๋อวันนี้ไปไหนมาครับวันนี้
วันนี้วันพี่เน็กครับ
ไม่ตอนนั้นวัน
ไม่ใช่
นู้นน่ะ
ฮะ
เห็นไปซ้อมร้องเพลงมาเหรอครับ
ใช่ครับ
ร้องกี่เพลงครับวันนี้
หนึ่งสองเพลงครับ
โอ้ร้องทั้งสองเพลงเลยเหรอ
ลองไปซ้ำ
ร้องไปร้องมา อ่ะไหน
พี่โอก็ร้องเหมือนกัน
มีอะไรมาส่งไหนคุณพ่อไปอ่านดูสิ
อ่านดิอ่านดิ
นี่กล่องพัสดุมาถึง หมูแบรนด์นะคะ จากไหน
เป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> อ่านไม่ออก อย่าเล่น กรุณาอย่าโยนระวังอะไรลูก
ตก
ระวังตก
ระวังแตก
โอ้เป็นภาษาอังกฤษจริงๆ นี่ไง เขตบางซื่อกทม
มาเดี๋ยวหมูมันจะแกะ
มาจากกรุงเทพนะคะมาจากกรุงเทพนะคะ
1 2 3
โอ้โหแกะแล้ว ไอ้จีบจะเข็นนั่นแหละนะ เอาดูตอนนี้ เปิดกล่องเองเลยครับโอ้ยมีดมันใหญ่ผมแค่กรอบนะเคนะ
นี่มันจะบาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่มาลัยนะคะ
เอ๊ะ มีหัวเตง
เจ๊บอกไม่เชื่ออีกเด้อ
สวัสดีครอบครัวตัวกลมสวัสดีค่ะตอนนี้ดูค่ะบอกว่ากล่องนี้นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่เฉพาะ หมูแบรนด์เลยนะคะขนมหมูแบรนด์เขาบอกว่าอย่างนี้โอ้แสดงว่าคนอื่นไม่ได้กินเลยนี่
ครับคนอื่น ไม่ได้กินนะครับไม่ได้กิน
ใช่ไหมหมู เป็นของส่วนตัวหมูเลยใช่ไหม
เอามีดไปเก็บก่อนแล้วค่อยมาเปิดไป
มีดไปเก็บก่อน
ผิดนิสัย
วางไว้เก็บตามใช่ไหม
คนติดตามไม่ไหวแล้ว นี่มดกินโคนนะครับนี่
อะไรเห็นอะไร โอ้ยคนไอกินแต่ดักแด้ นั่น อ่ะเรามารุ้นนะคะว่าในกล่องนี้ จะมีอะไรนะคะเห็นกำกับมาเลยนี่
มาเร็ว
ขนมหมูแบรนด์เลยนะคะแล้วข้างหน้านี่ก็มีแต่ภาษาอังกฤษเลย
เปิด
ตาไทยช่วย
โอ้มาจากนี่ค่ะเดี๋ยวมาจะดูนี่
นับ
Regent Home 28 บางช่อน อ่ะมาจากกรุงเทพนะคะ
เปิดเปิดเปิด
1 2 3 4
โอ้ย
5 6 7
โอ้ ห่อมาอยู่ไหนอ่านดูดีๆอย่าเพิ่งแกะอย่างนั้น
โอ้เดี๋ยว
โอ้โอ้
ขอให้มีความสุขกับการรับประทานนะครับน้องหมูแบรนด์และครอบครัวพลายแซมสั้นขวัญเมือง จาก FC บ้านพรหมเทพที่พลัดถิ่นมาทำงาน
โอ้วันพรหมเทพ
กทมนะครับติดตามดูทุกคลิปเลยดูคลิปช่องนี้ ทีไรคิดถึงบ้านทุกทีเลยทำคลิปดีแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับย่างหมูครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอันนี้คือ
โอ้
ของฝากจาก FC บ้านพรหมเทพนะครับ
บ้านพรหมเทพนี่เองอยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ
แต่ว่าพลัดถิ่นไปทำงานที่กรุงเทพ
อ๋อ
อ๋อ
มี
ขอบคุณมากๆนะครับ
FC ใกล้ๆนะคะแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
นี่เป็นของ
โอ้นี่ค่ะ
ที่ครอบครัวทำเอง
ห่อ อ๋อครอบครัวทำเอง
ครับ ช่วงโควิดแต่ว่า
โอ้จะตกห่อมาอย่างดีเลยนะคะดู
ทำแตกด้วย
โอ้โหลุ้นน้ำลายไหลหรือยังครับ ลืนน้ำลายลงไปหน่อยคือน้ำลายลงหน่อย ปกติหมูแบรนด์นี่จะเห็นแต่ว่าอาหารต่อหน้านะคะ น้ำลายก็จะเยิ้ม โอ้ โอ้ทำไมห่ออย่างดีมากเลยนะ มันเป็นขวดอะไรเนี่ย
ขวดปลากระป๋อง
ขนมขนม
ขวดปลากระป๋องได้ยังไง
นี่
อะไรอ่ะ
มา
มันคืออะไรหมู
รสชาติเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่รู้โอ้ทำไมขวดแบบน่ารักมากเลยดู
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน นี
บรร่จุภัณฑ์แบบน่ารักมากนะคะ ระวังมือนะหมู หมูขอเสียงหน่อยโห ขอเสียงหน่อยครับ เฮ้
เผือกนี่ไส้เผือก
อ๋อ
นี่ล่ะ
นี่ไส้มะพร้าว อันนี้ไส้เผือก นี่มะพร้าวครับนี่มะพร้าวงาเผือกหรือมะพร้าว
เอาชิมชิมเอา
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะหมูรีวิวนะครับอ่ะ
ทำไมนี่มันผิดเนี่ย
โอ้โหแต่ว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะ
น่ารักนะครับน่ารัก ใครอยาก มีไปทานก็ติดต่อไปได้เลยนะครับ
เป็นอะไรคะอ่านดูซิชื่อขนมอะไร หายไปนานเลยหมูวันนี้หมูไปซุ่มร้องเพลงอยู่ค่ะวันนี้ ซุ่มร้องเพลงอยู่ สวัสดีค่ะโอ้กลิ่นหอมมาก
อร่อยครับอร่อยดี อร่อยดีครับมัน
มันเป็นแบบไหน
กรอบๆ เผ็ดเผ็ดมัน
โอ้เขาปรุงเครื่องมาบอก นี่นะคะ มาชิมก่อนนะคะ หรือยัง ให้ลุงชิมด้วย
อร่อยดีครับอร่อย
มีแบบรสชาติด้วยเนาะ
ครับอร่อยดีครับ
มันๆนะคะ <coughs> โอ้ ลุงทำงานเหนื่อยๆนะครับนี่ให้ชิมด้วย หมูแบ่งปันนะคะหมูแบ่งปัน เรียกลุงสมหวังลงมาชิมด้วยปะ
ลุงมาสิ
<laughs>
แกะหัวมันอ่ะ
รสชาติดีมากครับ
รสชาติดีมันๆนะคะ
มันเอาเผ็ดๆหน่อย
อ๋อ ตอนนี้หมูเราไม่หวงนะคะถึงมีของกินถึงเป็นคนที่ อะไรนะชอบในการกิน แต่ก็ไม่หวงนะคะ
เอาไปให้ตาพดด้วย
จะพดชิมด้วย
นี่ ไปไหน มาเลย
โอ้ยมันจะแตกมันจะแตกเดี๋ยวลุงลงมา เอาให้ยายหน่อยชิมก่อน ต้องขอประทานอภัยนะคะ เสียงกรุบกรับ
อร่อยฮะอร่อย
<laughs> พ่อคือแย่งหมูกินเนาะบัดนี้นะ <laughs> ขนาดของหมูแบรนด์นะครับ พ่อต้องชิมก่อนใช่ไหม
ก็ อยากให้ รู้ว่าอร่อยครับ แต่ว่า
ท่านใดสนใจก็เนาะ เผือกสลัดน้ำมัน
กรอบๆหอมมันนะฮะ
เผือกหอม
เผ็ดๆรสชาติดีมาก ในทุกรสชาตินะครับ
ในทุกรสชาติเนาะโอ้ดูหมูแจกจ่ายค่ะทีนี้ เร็วหมูได้ชิมหรือยัง ลงแล้วครับพวกผมกำลังเดินทางไปเตะฟุตบอลที่ประเทศญี่ปุ่นครับเมืองทองโอ้ โชคดีนะคะโชคดี ขอให้ได้ชัยชนะกลับมา เตะวันที่22 ตุลาครับ
อืม
เรื่องพี่แพนหรือเปล่า
ตอนนี้คนที่มันสุดก็คือ คุณพ่อนี่แหละค่ะเอา
มันเป็นสไตล์ของปานนี้เนื้ออร่อยนะ
ปลาเล็กชอบนะคะขนมแบบ ขบเคี้ยวประมาณนี้เนาะเป็นคนที่ชอบนะแต่ถ้าจะไม่ติดเบาหวานเนี่ยโอ้โหถ้าจะกินทั้งวัน เอาน้ำอ้อยประท้วงเอา เอ๊ะมัน ต้องขอขอบคุณนะคะขนม ขบเคี้ยวนะคะมาจากกรุงเทพนะคะ นี่อาจจะเป็นชื่อร้านหรือเปล่านี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งชิ้น
หมดไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ไปตามพี่แพนมาแล้วใช่ไหม
พี่แพนมาแล้ว
โอ้โหถ้าเรื่องกินนี่
มาแล้ว
มาแล้วครับ ของกินมาแล้ว พี่แพนก็เสนอหน้ามาได้ครับ ฮะ
มาแน่นั่น
โอ้สวัสดีครับพี่นุชนะคะตอนนี้บุรีรัมย์อำเภอเมืองฝนตกหนักมากอ๋อ
เอา
ของเรานี่เมื่อก่อนหน้านี้ก็ตกนะคะแต่พอหยุดแล้วนะคะ
เอาไปตะพุดมา นี่อะไรพูดถึงอะไรล่ะ
อะไรโอ้ยโยนยังไงโยนไม่ถึงลุงหรอก โอ้ยไม่ถึง บุรีรัมย์ผมเห็นออกข่าวอยู่ข่าวฝนตกเอาหนึ่งสอง โอ้
เอ้ย
อ่ะแบ่งกันกินนะคะ อ๋อ ก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ มัว อยู่นี่ตกเมื่อตอนเที่ยงเนาะอยู่นี่ตกเมื่อตอนเที่ยงนะคะก็ตกหนักพอสมควร ช่างต้องได้พักงานนะคะนี่ถ้าไม่ติดฝนก็ ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ เขาจะสูงหน่อยนะคะ ดูไม่กว้างเท่าไหร่เนาะก็สูง สูงมากเลย
จะตัดเสาก็เสียดายนะครับ
จะตัดเสาก็เสียดาย เพราะว่าโอ้แต่มันสูงจริงๆแหละ สูงมากเลยอ่ะ
มันเป็นตรงที่โนนสูงเลยนะครับ
แล้วก็มันจะติดโครงเก่าเนาะ
ครับ
จะทำต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ
ครับจัดให้หนักจัดเต็มไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะขยับขยายช้างมาอยู่เรื่อยๆนะครับ
งานช้างสุรินทร์เริ่มเมื่อไหร่คะพี่นุชอ๋องานช้างเดือนธันวาค่ะวันที่9ธันวาถึง20ธันวานะคะประมาณนั้นนะคะแต่ว่าต้องรอดูก่อนเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
เดือนธันวาเนาะ ครับ
ต้องรอดูนะคะ แต่ที่เห็นเขาประกาศกันบอกว่า9ธันวาถึง20ธันวานะคะ แต่ว่างานกฐินของเรานี่23 24นี้นะคะใกล้แล้วนะคะใกล้จะถึงแล้ว
ครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับเจอกับ
วันอาทิตย์นะคะ
คอนเสิร์ตนิมินิมินะฮะ
มินิ
นิมินะครับ
มินิ
มินิฮะมินิ มินิครับมินิ
มินิคอนเสิร์ตนะคะเห็นไหม นักร้องของเราก็ซุ่มซ้อมกันแล้วนะคะแต่ละซุ้ม
ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับซุ่มซ้อมร้องเพลงครับ
ซุ้มน้ำเงินเราไม่รู้มีคู่แข่งมีตัวแทนของเขาหรือเปล่า
ก็มีครับควันพานะครับไปซ้อมมาแล้ว
ไม่ใช่โอ้
ก็ผ่านนะครับผ่านเฉลา โอ้ผ่านฉลุย
เห็นซุ้ม20หลังนี่โอ้โหนักร้องเยอะเหลือเกิน
ครับ
ปีนี้จะได้ไปงานช้างที่ลำปางเปล่าโอ้ลำปาง ยังไม่แน่นะคะ
ไม่แน่ใจครับ ก็อยากไปครับอยากไป
อยากไปค่ะอยากไป ซุ้มเขียวส่งมาร้องด้วยเปล่าครับโอ้ซุ้มเขียวน่าจะ
ไม่นะครับ
ไม่ได้นะคะเพราะว่าวันอาทิตย์นี้ซุ้มเขียวเขาก็มีการไลฟ์เหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเขาอยากจะมา
ยินดีครับยินดี
มาประชันนักร้องก็ยินดีนะคะ เผื่อเขาจะส่งตัวแทนมาแบบร้องใช่ไหม
กลับมาร้องแล้วก็กลับ
ได้นะคะ
ไม่กลับอยู่ด้วยกันก็ได้นะครับ
มาเดี๋ยวสักพักพ่อใหญ่ทองเงินของเรานะคะถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็พ่อใหญ่แล้ว <laughs> พ่อใหญ่คำมีโอ้ยพูดผิดนะคะขออภัยพ่อใหญ่คำมีนะคะ พอเสร็จก็จะให้พ่อใหญ่คำมีนะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะนี่ พี่ขวัญก็จะได้กลับไป ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีครับขวัญพาขวัญเล็กสวัสดีครับคุณบุ๊กนะคะ ตอนนี้กฐินเฉพาะซุ้มนี้ได้กี่คะแนนแล้วเฉพาะซุ้มนี้ที่แบบว่าพ่อแม่แม่ร่วมมาเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะร่วมมา ยอดอยู่ประมาณ 20,000 กว่านะคะ
20,000
20,000 กว่าคะแนนนั้นนะคะ 20,000 กว่าคะแนนแล้วเพราะว่า บางท่านก็ร่วมมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วนะคะอีกนานไหมครับถึงจะเสร็จอ๋อ ก็ใกล้แล้วค่ะอีกนานไหมคะช่าง
ช่างว่าพรุ่งนี้เสร็จ
พรุ่งนี้เสร็จแน่นอนค่ะว่าถ้าไม่ติดฝน หรือพายุมานะคะ
วันนี้ถ้าไม่โทรมาก็ไม่มานะครับวันนี้
ทีแรกช่างว่าจะไม่มานะวันนี้
ครับ ไม่ได้
เพราะว่าฝนตกนะคะเมื่อคืน ถ้าผมยังไม่ได้เรียนภาษา งานลำปางสิ้นปีเจอกันครับไอ้เล็กพิพาอ๋อ ดีค่ะถ้าได้ไปนะคะ แต่ก็อยากไปอยู่ค่ะอยากไปทุกงาน ฮะ
ช่างเตือน
ช่างเตือน
หรือว่าช่างสมหวังนะครับ
ช่างสมหวัง รับงาน ทุกอย่างทั้งขับรถ
ครับ
ทั้งก่อสร้าง ทำได้ทุกอย่างนะคะช่างสมหวังของเรา
ทำรับงานทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีค่ะคุณสายชนนะคะนู่นสวัสดีครับลุงสมหวังค่ะว่าโอ้ นู่นนะคะลุงสมหวังคนโคอยู่ข้างบน <laughs> รับทุกงานนะคะงานหน้าเฮก็คือขับรถด้วย
ครับหน้าไถก็ไปไถ
ถ่าย YouTube ด้วย หน้าไถก็ถ่ายโอ้ถ่าย หน้าไถก็ไถ หมูแบนได้กล่องอะไรอ๋อหมูแบนได้กล่องขนมนะคะตอนนี้ดูค่ะ เงียบเลยตอนนี้ทั้งสองคน
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ทำไมต้องตามด้วยคุณบุ๊กอ๋อ ใครจะลงอบต หมูแดง <laughs> หมูแบนจะลงอบตก็ว่าเดินแจกขนมนะได้ขนมหนึ่งกล่องนะแจกกันทุกคนเลยเนาะ มาลำปางครั้งนี้เดี๋ยวจะพาไปซื้อถ้วยตาไก่ถึงแหล่งผลิตเลยครับโอ้ ทุกครั้งเวลาไปก็จะซื้อกลับมาทุกครั้งนะคะ <laughs>
กล้วยกาไก่
ตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้วค่ะเพราะว่าพนักงานล้างของเราล้างดีมาก
วันไหนอารมณ์ดีก็โยนใส่พื้นปูนนะครับ
<laughs> แตกไปทีละใบสองใบ
วันไหนอารมณ์เสีย ก็โยนเล่นนะครับ วันไหนอารมณ์ดีก็โยนใส่ปูน สรุปแล้วไม่ดีทั้งสองนะครับ
ก็ถ้าได้ไปคือ แม่ควานจะซื้อมาทุกปีเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเนาะตรง ร้านขายถ้วยนะคะใกล้ๆนะคะ
วันนี้ก็น่าจะได้หลังคานะครับวันนี้
<laughs> ทำช่างยังคนนี้เลย โอ้นี่ทำอะไรนี่ปิด
ปิดรูครับ ตอนแรกบอกว่าไม่ต้องปิดรูเขาว่าไม่ได้เขาว่า บอกว่าสงสารนกนะครับ โดยมีที่พัก
<laughs> โอ้ดูอย่างนี้สูงจริงๆเลยครับ ควานเล็กต้องเอาถ้วยตาไก่ที่เกาะคาครับใบใหญ่ดีครับโอ้ ก็อยากได้ค่ะอยากว่าซื้อ เรียกอะไรนะ
ฮะ
คำมีบเกิด
มาคำมีบเกิดไป คำมีให้ไปบ้านเราเกิดจู
นี่ก็เป็นพ่อมหานี่บ้านพ่อมหานี่ก็เป็นทีมช่างเดียวกันนะคะช่างเดียวกันที่ทำบ้านพ่อมหานะคะ
ฮะ โอปนะ มาเจ๊กว่า ไม่ให้เจ๊กับมือเลย ไปซีโน่
ลุงเล็กอยากกินเยอะมากนะครับเดี๋ยวเบาหวานขึ้นอ๋อลุงเล็กชิมค่ะชิม สวัสดีสวัสดีค่ะคุณพิธิพานะคะดีใจบ้านพ่อพลายคำนี้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วถ้าไม่ติดพายุฝนนี่น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ก็ว่าจะทำแบบงบประมาณนิดหน่อยแต่ก็ยังว่านะคะบานปลาย ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะตอนนี้ไม่พอนะคะ เพราะว่าที่แรกว่าจะซื้อสันไทยแค่ข้างเดียวนะคะจะใช้อันเก่าแต่ว่า ดูไปดูมาแล้ว ไม่ได้นะคะก็เลยเปลี่ยนสันไทยใหม่หมดเลยสันไทยเก่าคือไว้ บังข้างนะคะ
กินเลยกินเลยแล้ว
ทำไมดูสูงจังครับควานพาสูงค่ะสูง เพราะว่าทำสูงกว่า โรงอันเก่านะคะสูงสูงมากเลย อ๋อฝนมาอีกแล้วค่ะตอนนี้ ฝนตกมาอีกแล้ว หน้าทางจะไม่เสร็จอีกแล้วนี่
ช่างเขาวิ่งยิงเลยครับวิ่งยิงเลย
ว่าจะเร่งให้เสร็จนะคะดูฝนก็มาอีกแล้วตอนนี้โรยโปรยปลายมาอีกแล้วทำบ้านเสร็จให้ปูนีมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อใหญ่คำมีเลยครับโอ้ ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวพ่อใหญ่ ปูนีเลยนะคะ <coughs> เมื่อวานเห็นแวบๆเนาะ
มาแล้วก็ไปครับ
วันนี้ไม่รู้มาทำงานหรือเปล่าไม่ได้มา
จะไม่มานะครับ
ของพ่อมหายังเตี้ยกว่าเลยครับใช่ค่ะ <coughs> ของพ่อมหาคือ ใส่ดินไปแล้วนะคะ ก็เลยจะดู
แต่ก่อนก็ไม่ธรรมดา
แต่ก่อนก็สูงอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้พ่อมหาคือถมที่ไปแล้วก็จะดูเตี้ยหน่อย อ๋อขอโทษนะคะ ของพ่อมหาถมดินไปแล้วค่ะ ก็เลยจะดูเตี้ย ปกติก็สูง
ของเรามันอยู่บนเนินนะครับ
ของเราก็คือสร้างอยู่ตรง
บนเนิน
เนินที่ก็สูงหน่อย
ครับ มันก็ดีครับเผื่ออนาคต
เผื่อต่ออนาคตเราจะได้ใส่สับปะรดนะคะรถก็จะได้ถอยไปถึง โอ้ถอยได้อย่างสบายเลย
ตีลังกาเลยครับ
สูงนะคะ สูงอยู่ค่ะ มาทันไหมคะ มาทันค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์จะร่วมบุญกฐินด้วยนะคะยินดีค่ะ คุณพิธิพานะคะ ก็ท่านใดอยากร่วมบุญหรืออยากจะมาชมคอนเสิร์ตของเราในวันนั้นนะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะคะ ก็อาจจะไลฟ์ประมาณ9โมง10โมงเป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะว่าทางบ้าน20หลังก็จะมารวมกลุ่มกันอยู่ที่นี่ วันที่ไปมอบคะแนนให้ซุ้มเขียวเห็นปูนีดูคลิปปู่แกมาว่าแกขนของกลับบ้านแล้วหรือคะอ๋อน่าจะไปอยู่กับคุณย่านะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านไผ่ขลา
จะมีบ้านเยอะครับ
แกมีบ้านเยอะนะคะ <laughs> ทีแรกตอนมาคือมาจากอุดรบ่
ใช่ครับ
พอมาอยู่นี่คือมีแม่บ้านอยู่ที่ไผ่ขลานะคะ ก็เลยย้ายสมโนครัวไปอยู่กับคุณย่าที่ไผ่ขลานะ ประมาณนี้นะคะ10 ล้อยกดำยังไม่ถึงคานบนเลยครับ ใช่ค่ะ ไม่ถึงค่ะ เพราะว่าสูงสูงจริง ๆ ค่ะ ไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับควานพาอ๋อไลฟ์สดตอนไหนเนาะคุณบุ๊กนะคะ วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราไลฟ์นะคะเผื่อเธอพ่อแม่แม่ท่านใดอยากสนับสนุนอาหารช้าง เพราะว่ารายได้ในวันนั้นนะคะ สมทบบุญกฐินทั้งหมดเลยนะคะ บุญกฐินก็ใกล้จะมาแล้ว เพราะว่าเป็นกฐินช้างนะคะ
เสียงอะไรออกตรงนั้นนะเจ้า
ตอนมีงานนะครับอ๋อตอนมีงานค่ะ
ไรแน่นอนครับไรแน่นอน
ไลฟ์ตลอดค่ะ ถ้ามีโอกาสโอ้พี่ขวัญก็เตรียมออกงานนะคะ เดี๋ยววันที่ 23 นี้นะคะ มีงานแห่กฐินเหมือนกันเนาะที่อำเภอพยัคฆ์นะคะ งานนี้เราจะออกงานคู่นะคะ ระหว่างแซมสั้นขวัญเมืองนะคะดูนี่ดูลายงานนะคะ ดูลายงาเขาเรียกว่าแตกลายงาโอ้โหนี่ลายงานนะคะนี่มอบคะแนนทำบุญกับซุ้มเขียวไป500แล้วนะคะ บ้านหมูดาวอีก200เอาบุญมาฝากอ๋อขอบคุณค่ะคุณปุญญวีนะคะบุญแล้วนะครับ200คะแนนช่วยบุญขอบคุณค่ะ
โอ้
ฝนไม่ตกหรอคะกำนี้กำลังตกเลยค่ะกำลังฝนลินลินวันอาทิตย์หน้าจะเชิญโอเล่มาด้วยไหมครับอ๋อไม่ได้เชิญมานะคะ
ไม่ครับ
เพราะว่าอยู่คนละที่แล้วเนาะ
ครับผม
มีเข้าตัวเปล่าครับงานนี้อ๋อ23นี้มีค่ะมีแต่เป็น ประมาณว่า งานช่วยนะคะทางเจ้าภาพบอกว่ามีงบน้อยนะคะ
แต่อยากได้ช้าง
แต่อยากได้ช้างก็
ครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับ
จัดให้นะคะเพราะว่าปกติแล้วราคานี้ก็ไม่ได้นะคะเนาะ
ใครอยากให้เราไปช่วยก็บอกมานะครับ
แต่ ว่าทางเจ้าภาพบอกว่าคือ เป็น FC เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีงบน้อยนะคะก็คุยกันได้ค่ะคุยกันได้
อยากได้ช้างก็จัดให้เลย
เราก็จัดให้พี่ขวัญสุดหล่อโอ้โหคุณพี่ที่พาบอก ขอบคุณครับครับนายพี่ขวัญ
ครับ
ผมร่วมบุญกับบ้านหมูดาวไปแล้วครับคุณบุ๊กอ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ โอ้
โอ้ไม่ถึงโอ้โหยกงาใหญ่
อันนี้ยกไม่ได้นะครับ
เนาะ
จะให้ความสามารถเป็นงานเดียว
เอ้า <laughs>
โอ้
แซมสันกับขวัญเมืองอนาคตใครงาจะใหญ่กว่ากันโอ้ต้อง
พี่แซมนะครับ
พี่แซมน่าจะใหญ่กว่าค่ะเพราะว่าพี่ขวัญดูขนาดงาไม่ค่อยใหญ่นะคะ
โอ้แสดงว่าออกเยอะพอสมควรนะครับ
อนาคตก็ไม่แน่เนาะ
อืม ครับ ในงวนเลยพูด
ฝั่งนี้จะงอนเร็วเกินไปนะ
นี่ก็ดึงไว้นะครับดึงไว้
<laughs>
นี่ยาวมากครับ
ดูข้างล่างนี่งายาวนะคะดู
นะเบิ่มเลย
สมัยเมื่อก่อนเรามาศูนย์ใหม่ๆอยู่ขนาดไหนพ่อ
ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงข้างล่างนี้
นะ แสดงว่ายาวมา ยาวมากอยู่แต่ก่อนมันอยู่ระดับนี้เนาะ
ก็มีรูปเก่าๆให้ดูครับรูปเก่าๆให้ดู ประมาณนี้ครับมาถึงประมาณนี้ ปลายก็จะเล็กๆเลยนี่ครับปลายเลย จากตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ
<laughs>
ไม่คิดว่าจะได้ยาวขนาดนี้ ไม่คิดว่าแต่ว่า
ไม่ค่อยเห็นส่งพี่น้องอ้อนควานเล็กเลยครับอ๋อรุ่นนี้ไม่ค่อยอ้อนนะคะรุ่นนี้
ของเราอ้อนไม่เป็นนะครับสายดุสายดันฮะ
สายดุสายดัน
ครับ
ไม่ใช่สายขี้อ้อนใช่ไหม
ใช่ครับอ้อนไม่เป็น เหมือนควานนะครับอ้อนคนก็อ้อนไม่เป็น แต่ถ้าอยากได้อะไรก็พอได้อยู่อ้อนนิดๆหน่อยๆนะ จ้า
อ่ะไปทางไหนละหมูเจ้าเรียบร้อยแล้วขนมหายไปแล้วนะคะตอนนี้ได้ขนมขบเคี้ยวไปแล้ว นะคะขอขอบคุณนะคะของฝากนะคะ
ได้กินกันทั่วหน้าครับ
ได้กินกันทั่วหน้าได้กินทั้งช่างได้กินทั้งบ้าน ตะพดนะคะวันอาทิตย์เจอกันนะคะพี่เล็กพี่พาเมื่อคืนไม่ได้ดูติดงานด่วนค่ะอ๋อ ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเงียบมากเลยนะคะ ปกติแล้วยอดของเราประมาณ200-300เนาะเมื่อคืนนี่
100 กว่าพี่
100กว่านะโอ้โหกว่าจะถึง100ก็นานนะคะรู้สึกว่าหลายๆท่านอาจจะติดภารกิจเนาะ
ช่วงนี้คือเปิดประเทศแล้ว
แล้วก็อาจจะมีหลายช่อง <laughs> เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันอีกครั้งนะคะเนาะฝากด้วยนะคะฝากพ่อๆแม่ๆด้วยนะคะอย่าลืมแวะเวียนเข้ามานะคะ พบกับคอนเสิร์ตของเราแน่นอนนะคะนักร้องเราเตรียมแล้วเตรียมซ้อมคอไว้แล้ว เจริญพรยามบ่ายกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์นะคะ สร้างบ้านใหม่หรือน้องผาใช่ค่ะนี่เป็นสร้าง เราเปลี่ยนจากอะไรนะแต่ก่อนเป็นโครงไม้นะคะก็เลยเสริมเปลี่ยนเป็นโครงเหล็ก
ปลูกไม้ เป็นเหล็กครับ
เพื่อที่จะ ไว้สับปะรดด้วยแล้วก็ให้พ่อใหญ่คำมีด้วยนะคะอยู่ล็อกนึง เพราะว่าพี่ขวัญของเราจะอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะคะเพราะว่าติดกับ คนเนาะแขกไปใครมาอยู่ใกล้ก็อันตรายนะคะ
ช้างตัวผู้ไม่ค่อยอยากให้ใกล้
ช้างตัวผู้แล้วก็เป็นช้างวัยรุ่นด้วย
ไม่ค่อยอยาก
เราไม่ค่อยอยากจะให้ใกล้แบบว่าคนมากนะคะ ส่วนมากนี่พี่ขวัญเราอยู่จุดนู้นนจะเหมาะสมแล้วนะคะนน ถ้าเสร็จเราก็จะย้ายพ่อใหญ่คำมีนะคะออกมาอยู่ที่บ้านใหม่นะคะพี่ขวัญก็จะกลับไปบ้านพี่ขวัญเอ่ย
โอ้
เอาโชว์งากันเล่นอยู่นี่แหละครับพ่อลูกนี่ดู จะเอทำอะไรกันเนาะ <laughs>
สูงยาวนะครับแบบนี้งายาวนะครับ
ดูแบบนี้ก็ยาวอยู่
เมตร 20นะครับ
เมตร 20อ่ะเดี๋ยวไลฟ์เราก็พอสมควรแล้วค่ะเนาะโครงการก็ใกล้แล้วค่ะใกล้เป็นจริงแล้ว
ครับ ครับผม
อ่ะปิดช่องปิดไลฟ์หน่อยค่ะ
ปิดไลฟ์นะครับปิดไลฟ์นะครับวันนี้ปิดไลฟ์นะครับ <laughs> งั้นก็ฝากด้วยนะครับในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe
อ๋อดูพี่ขวัญ
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ขวัญครับ
ครับ
ครับกันเร็ว
ครับ
สวัสดีค่ะ